2ความลับของการขายอสังหาประหยัดภาษีค่ะ ข้อที่ 1 เราต้องนำเอาชื่อของเราค่ะ เข้าไว้ในทะเบียนบ้านอย่างน้อย 1 ปีนะคะ เพราะว่าถ้าหากเราทำการขายมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านอย่างน้อย 1 ปีนะคะ จะไม่เสียค่าภาษีธุรกิจเฉพาะนะคะ 3.3% เลยนะคะ ตรงนี้จะเสียเพียงแค่ 0.5% เป็นค่าอากรสแตมป์ค่ะ ประหยัดค่าภาษีธุรกิจเฉพาะไปถึง 3.3% เลยนะคะ ข้อที่ 2 เป็นเจ้าของบ้านถือครองทรัพย์นั้นนะคะ อย่างน้อย 5 ปี ถึงเราไม่ได้เอาชื่อเข้าในทะเบียนบ้านนะคะ แต่ถือของไว้อย่างน้อย 5 ปีค่ะ พอทำการขายเราก็ไม่ต้องเสียค่าภาษีธุรกิจเฉพาะค่ะ ก็จ่ายเพียงแค่ค่าอากรสแตมป์ค่ะ 2 เคล็ดลับนี้ค่ะ สามารถประหยัดเงินได้เป็นแสนเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบความรู้ด้านอสังหาริมทรัพย์ หรือต้องการให้ครูวิเป็นที่ปรึกษานะคะ อย่าลืมกดติดตามครูวิอสังหาพารวย